โลหะ คือวัสดุที่ได้จากการถลุงแร่ได้แก่เหล็กทองแดงอลูมิเนียมนิกเกิลดีบุกสังกะสี ทองคำตะกั่วเป็นต้น เทคาชิ ภูตแห่งเหล็กกล้า จากห้วงอวกาศอันไกลโพ้น ว่ากันว่าเป็นร่างรวมของเศษโลหะ จากดาวที่ร่วงโรย เหล็กกล้า คือโลหะผสมชนิดหนึ่ง ซึ่งหลักๆ แล้วจะประกอบไปด้วยเหล็กคาร์บอน แมกกานีสซิลิคอน และธาตุอื่นๆ หมายความว่าน้องเนี่ยคือตัวผสมระหว่างความเทพและความแมว แมวเป็ด เป้าหมายของน้องคือตัวลอยเทพเอเลี่ยน ความสามารถเลยคือมีโอกาสที่จะหลบ damage จากศัตรูประเภทตัวลอยเทพเอเลี่ยน ไม่โดน surge ไม่โดน warp โจมตีพื้นที่ ลักษณะของน้องเนี่ยจะเป็นเหมือนก้อนๆอะไรก็ไม่รู้ ร่างสองนะน้องจะตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็มีหางด้วย ตรงกลางพุงก็จะมีสัญลักษณ์ หน้าตาน้องก็จะเข้มๆ เป้าหมายเหมือนเดิมเพิ่มเติมเลยก็คือจะมีเจาะ barrier และก็มี skill อึดอึดกับตัวลอยตัวเทพเอเลี่ยน เพราะว่าผมชอบเจ๊กับแคสลี่มากกว่าอ้าวเจ๊กับแคสลี่เนี่ย damage เบากว่าอามาเทระสุแบบชัดเจนมากๆเว้ย เพราะว่าอามาเทระสุเนี่ยเกิดมาเพื่อตี ยิ่งตีตัวที่ชนะทางนี่คือจะเป็นแบบ massive damage เลย มีแค่ damage ไง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเจ๊กับแคสลี่อย่างเงี้ยปล่อยพี่หมีกาโฮกไปก่อน ก็จะได้ slow กับ knockback เว้ย ผมก็เลยแบบชอบ 2 ตัวนี้มากกว่าอามาเทระสุเออจึบจึบจึบน้องหินมา หินอะไรล่ะเหล็กก้า โอเค แคลลี่มาอามาเทระสุตีทีนี่คือแบบเป็นแสนน่ะ เจ๊กับแคลลี่น่าจะประมาณหลักหมื่นประมาณเนี้ยแหละ ส่งน้องหมีไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเป็ดกับกับไอ้ไม่ใช่เราคือห่านนะเฮือเป็ดหรือห่านวะห่าน โอเค ไอห่านเป็ดเอ้ยโอ่งปีบคำด่าอะไรของมึงวะโนจะมา280,000 ID ผมที่โดนรีครั้งนี้เนี่ยในการแบบผ่านเส้นทางเดิมเนี่ย ผมไม่อยากจะเล่นอะไรที่มันเหมือนเดิมแล้ว ผมว่าผมจะลดการใช้เจ๊กับแคทลี่ลงดีกว่า ใช้ตัวอื่นบ้าง ผู้พิทักษ์เวก้าภาพมายา เฮปโปใครวะเนี่ยโอ้โห ไม่เคยเจอหน้ามาก่อนเลยนุชไปเลย ไปทำไมวะไอ้บ้า เจอตัวเหล็ก บ้าบอสิ้นดี และก็จะมีชื่ออะไรนะเกียวแชชาซสี เอาเป็นว่าเรียกว่าน้องหูแมวแล้วกัน น้องหูแมวตัวนี้จะตีคีแบบซิงเกิลมาเลยโคนอสแล้วก็ซากุระ ซากุระเป็นตัวที่ผมปลุกพลังไว้นานมาก แล้วผมก็ไม่ค่อยเล่นมันเลย คือซากุระเนี่ยถ้าดู stat ดีๆนะ จะเป็นตัวที่มีอัตราคีไม่เยอะไม่เยอะเลย ไต้ฝุ่นเนี่ยมีอัตราคีเยอะกว่า แต่ถ้าเกิดว่าซากุระได้ตีคีเงี้ย มันจะแรงมาก แต่ว่าไต้ฝุ่นเนี่ยติดคีบ่อยแต่ไม่แรง ถ้าเกิดว่าต้องการจะเคลียร์ตัวเหล็กให้ได้เร็วๆเนี่ย ไต้ฝุ่นจะมีประโยชน์กว่าเว้ย แต่ถ้าเกิดว่าเจอแบบตัวเหล็กที่แบบเลือดเยอะๆเงี้ย ซากุระก็ จะบอกว่าดีกว่าก็ไม่ได้ เพราะว่าผมก็เคยลองเอาไปตบอุ๋งอุ๋งแล้ว มันไม่ค่อยติดคีอ่ะ ถึงแม้จะมีอัตราการคีแต่ว่าน้อยมาก เอาเป็นว่าซากุระก็ สวย สรุปสั้นๆง่ายๆ สวย แล้วก็น่าจะเป็น Uber ตัวแรกเลยมั้งที่ผมได้มา ถ้าจำไม่ผิดนะ คือมันนานมากอะ่ะ ผมเล่นมากี่ EP แล้วอะ200 กว่า EP ไปแล้วอะอาจจะแบบความจำสับสนกันได้นะ และเรียบร้อยนะ มี skill โคตรอึด อึดเฉพาะกับตัวเหล็กด้วยนะ ได้มา 208,000 ดวงดาวในท่อระบายน้ำสำหรับในด่านนี้จะเจอตัวสีขาวเยอะดังนั้น ผมก็เลยหยิบไมเซียมานะ ซึ่งไมเซียนั้นจะตี wave แล้วก็มีโอกาสที่จะไม่โดนตัวสีขาวโจมตี ไปเลยไมเซีย ตัวนี้เหมือนว่าผมจะเคยเล่นไม่กี่ครั้งนะ ตั้งแต่เปิดได้มานี้ก็คือแบบไม่ค่อยเล่นเลย เพราะว่าเทพกาโอเนี่ยมันเถื่อนกว่าเยอะเลยอะเถื่อนแบบเทียบกันไม่ติดอะความโหดเนี่ยมันต่างกันเยอะเกินไปเว้ย ส่วนใหญ่ก็เลยแบบเล่นแต่เทพกาโอ ไมเซียมีโอกาสที่จะแบบหลบ damage จากตัวสีขาว แล้วก็จะตีเป็น wave ด้วยนะ เหมือนแบบได้จ่าย damage ฟรีๆไป เฮ้ย บ้านะไมเซียเลเวลเท่าไหร่วะ ลืมดูมาเมื่อกี้ ทำไมรู้สึกแบบตายยากจัง มีแตงโมอยู่2ลูก แตงโมคอยแบบรับ damage ให้ ก็เลยแบบยืนได้นานเว้ย โอเค ตอนนี้ได้ตีบ้านแล้ว ได้อยู่ได้300,000ไมเซียเลเวล30 แมวลูกพี่ ผมก็จำไม่ได้ว่าผมปั้นมาตอนไหน ตอนนี้จะตี massive damage กับซอมบี้ มี zombie killer แล้วก็ตัวแดกซาก มีคลื่นจิ๋ว ตี area แล้วก็ตี behemoth ราคา 1,000 โพไซดอนผมรีวิวไปหรือยังวะ เหมือนว่าเปิดได้นานแล้วแต่จำไม่ได้ว่ารีวิวไปหรือยัง แล้วตอนรีวิวตัวละครก็ไม่ยอมตั้งชื่อให้ตรงด้วย ใครสั่งใครสอนให้ทำตัวแบบนี้วะ อ๋อรีวิวไปแล้วโพไซดอนนะข้าจะทำให้ร่างกายของเจ้าน้ำแตก เนี่ย มึงตั้งชื่อคลิปแบบเนี้ย ไอ้มนุษย์ส่งโพไซดอนมาเลย เราอยากจะเจอหน้ามัน ไปก่อนเลยแมวลูกพี่ อ๋อแมวลูกพี่จะเป็นแบบแมวเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นแบบพวกอินเดียแดงหรือเปล่า โพไซดอนไปเลย โพไซดอนนั้นจะตีโลหะกับซอมบี้ แล้วก็มาเลยพายพายนีโอไปหนึ่งที หลังจากที่เลิกใช้เจ๊กับแคสลี่ ผมนี่แทบจะจำชื่อแมวตัวอื่นไม่ได้เลย บางทีก็ลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าเอ๊ะ เรารีวิวไปแล้วหรือยังวะ ไคฮิเมะ โอเค จะมีแบบตีป่าเถื่อนเว้ย ไปไปไปเรียบร้อย เฮ้ย ต่อให้ไม่มีเจ๊กับแคลลี่ก็ชนะอยู่ ลืมว่าจะมารีวิวน้องเหล็ก ลืมแบบลืมจริงๆอ่ะ ลืมแบบกูลืมไปเลยว่ากูมาทำอะไรในวันนี้โอเค ปล่อยน้องเหล็กมาเพื่ออะไรวะ ไม่ชนะทางไม่เป็นไรขอให้ได้ปล่อยมาก่อนนะสำหรับในด่านนี้ผมจะเจอเข้ากับไอ้ตัวเนี้ย ปลุกพลัง บางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่ปลุกพลังได้ยังไงวะ คือต้องบอกก่อนว่าผมอะเคลียร์ด่าน Uncanny ไปแล้วนะ มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยปลุกพลังได้ พอเคลียร์ด่าน Uncanny ไปแล้วเนี่ยแล้วคือแบบ ID ผมก็โดนรี ก็เลยแบบได้มาเล่นใหม่ แต่ว่าตัวละครเนี่ยไม่ได้โดนรีแค่ด่านกับ NP แล้วก็ป้อมแล้วก็ลูกแก้วก็เยอะอยู่ แต่เอาเป็นว่าร่างแท้จริงของแมวเนี่ยไม่ได้โดนรีเว้ย ผมก็เลยมี ทั้งที่ปกติเนี่ยไม่ควรจะมีเพราะว่าผมน่ะพิเศษใส่ไข่2ฟอง70 บาทไปเลยแมวชื่ออะไรวะโดรอนหน้ากากอาวุโสแล้วก็มีอันนี้ด้วยฮานิวะแคท เอาชึบชึบชึบไม่ไหวสมังแบบนี้เอ้ยนี่จักรพรรดิด้วงโอเค จักรพรรดิด้วงสวรรค์ผู้นำพาศัตรูสู่นรกฮานิวะแคทเนี่ยถือกับตัวสีขาวเว้ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ เอาแหละ เพราะว่าผมนั้นจะลดการใช้เจกับแคสลี่ ผมก็เลยต้องหยิบมันมา โอเคน่าจะชนะอยู่ใช่ไหมใช่สิเอ้ยเอ้ยเป๋าตุงเฮ้ยน้องเหล็กมา ชึบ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 อย่างน้อยก็ขอให้ได้ปล่อยน้องเหล็กกระแทกไปหนึ่งทีนะ damage เกิดขึ้นหนึ่งนะสุดยอดจริงๆแล้วน้องเหล็กก็แตกไป ไม่นะ มาเลยเอาปลุกพลังเฮ้ยเชิบเจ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 ิบเอาจริงดิเอาจริงดิเอาจริงดิ เฮ้ยไม่น่าลดการใช้เจกับแคสลี่เลยเฮ้ยโดรอนไปเร็วๆตู้โอ้โห ผู้คุมเอมม่าปลุกพลังได้แล้ว แล้วก็น่าจะเลเวล50ไปแล้วด้วย ก็ถือว่าเทือนอยู่ใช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 ่นะแตกไปแล้ว นีโอไปหนึ่งที ต้องปล่อยไต้ฝุ่นเยอะๆแล้วก็ต้องพยายามปล่อยเทพกาโอเพราะว่าต้องมาเคลียร์กวางเทพกาโอเทพกาโอเทพกาโอมาเรียบร้อย โอเคแล้วก็แมวรถไฟไปไต้ฝุ่นรัวๆอย่าได้ขาดเชียวน้องเหล็กช่างแม่งมัน อย่าได้ปล่อยนะจะแพ้แล้ว เอ้ยส่งเอลมา เอล ฉันมั่นใจในตัวเธอ ไม่นะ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  ไม่นะป้อมเลือดน้อยไปอ่ะจักรพรรดิด้วงเลยทันไหมไม่ทันเฮ้ยเอ็มส่งเอมม่ามาเรียบร้อยนะ ในที่สุดก็ชนะสักทีนะเอมม่าเนี่ยจะคอยใช่เอมม่าหรือเปล่า เอมม่าไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่เอมม่าวาเดนโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god นีโอไปหนึ่งที เอมม่าเอาเรียบร้อยนะเคลียร์บอสไปได้เอมม่าผู้ว่าการนรกใช่ใช่ใช่ลด damage ตัว relic ไงกว้างกว้างฤดูนั้นฉันกับนุชนี่แกจะชวนฉันเข้าลัทธิอะไรแปลกๆหรือเปล่าเนี่ยฮะฤดูนั้นฉันกับแกไม่มีอยู่จริงเว้ยนีโอไปหนึ่งทีเหลือแค่เคลียร์กวางได้ก็จบแมวรถไฟพุ่งไปใส่ตัวเหล็ก damage เกิดแค่หนึ่งสุดยอดจริงๆได้400,000เคลียร์ด่านเนี้ยผมแพ้หลายรอบแล้ว หลายรอบมากๆห้ามไปตีบ้านมันเพราะถ้าเกิดว่าไปตีบ้านมันเนี่ยมันจะเป็นการระเบิดกระลอกมาซึ่งกระลอกเนี่ยมาเยอะมากมาแบบไม่หยุดเลยดังนั้นผมก็เลยคิดว่านะผมเนี่ยจะค่อยๆเรียกเอมม่ามายืนแทงแล้วก็จะปล่อยโคนอสคอยหยุดเวลากระลอกเว้ย นีโอไปหนึ่งทีบ้านเกือบแตกโคนอสมาเรียบร้อยโอเคพร้อมลุยพร้อมบวกพร้อมจบแล้วเว้ย ได้หรือเปล่าแมวกระลอกไปโดรอนไปฟีดเร็วเร็วๆก่อนที่เอมม่าจะแตกปล่อยแมวฤาษีไปทุกตัวของฉันไปได้นะทรงนี้บอกเลยสวยนะวางแผนมาดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะหรือเปล่านะหรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่าถ้าต้านกระลอกอยู่ก็จบนะแต่ทรงนี้อาจจะต้านกระลอกไม่อยู่แล้วนะรอปล่อยโดรอนได้อีกหรือเปล่าขอปล่อยโดรอนอีกสักรอบหนึ่งนะโดรอนไปเร็วหน้ากากอาวุโสระเบิดตุ้มไปนะอย่างสวยนะแล้วก็ปล่อยมาเลยอิสนักเต้นนะไปจ่าย damage ใส่กระลอกรัวๆนะจะไม่ไหวแล้วเนี่ยฮัลโหลกระลอกมาไม่หยุดจริงๆว่าเอาจริงดิเอาจริงดิเอาจริงดิไปเร็วแมวฤาษีนะโคนอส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 มาเรียบร้อยนะนึกว่าจะแพ้แล้วเชียวนะนีโอไปหนึ่งทีฮัลโหลจังหวะนี้นะกระลอกดันมายังไม่หยุดยั้งนะและเอเลี่ยนลิ้นยาวนี่มึงจะไม่ตายหรือยังไงแล้วอิสนักเต้นก็มาอีกหนึ่งรอบนะเฮ้ยตายให้กูหน่อยแพ้หลายรอบแล้วเว้ยเลยแมวฤาษีมาเร็วๆๆๆๆเหมือนว่ากระลอกจะเบาลงแล้วนะเรียบร้อยนะเคลียร์เอเลี่ยนลิ้นยาวไปได้โอ้โหด่านนี้ถ้าไม่มีโคนอสเนี่ยบอกเลยตึงนะเพราะว่าแบนเจกับแคสลี่ไปแล้วผมพยายามจะหลีกหนีจากตัวเถื่อนๆก่อนตอนนี้โอเคประมาณนี้แล้วกันทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าหวัดดีครับ